เอ๋ตัวเอง สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบ LINERANGER ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้มารีวิวเจ้ามิริมกันนะครับผม โอเคต้องขอโทษด้วยนะ ก็ช่วงนี้ <laughs> เกมนะ ติดโควิดนะครับ ก็เกม 2 ขีด <laughs> ก็ไปที่สถานกักกันนะ ประมาณ 7 วันนะ ก็ไม่ได้ทำคลิปไปหลายวันเลยประมาณ 7-8 วันนะ โอเค จากเริ่มที่ติดนะ โอเค วันนี้ก็ร่างกายมันรู้สึกเหมือนว่าจะกลับมาเป็นเกือบจะปกติเกือบ 100% แล้วนะ ก็มาอัดคลิปโอเค วันนี้ผมเอามิริมมารีวิวดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามิริมจะรู้สึกว่าจะจัดการพวกธาตุไม้ได้ดีซะเหลือเกินนะในความรู้สึกผมนะแบบมันก็ยิงทีหายยิงทีหายไปเลยโอเค วันนี้ผมก็ทำการปั้น max ใน AD คิริวเรียบร้อยแล้วนะสลับมิริมนะโอเค damage ธาตุไฟโอเคมิริมเป็นตัว damage ธาตุไฟนะสายว่องไวก็มีค่าโจมตี max ที่1 ล้าน 3นะ1 ล้าน 3กับ1 ล้าน 4นะค่าพลังชีวิต6 ล้าน 3ก็ถือว่าเยอะอยู่นะความเร็วในการโจมตี185นะความเร็วในการเคลื่อนที่60ถือว่าช้านะแต่ระยะการโจมตีมัน300นะมันก็ถือว่ายืนไกลมีค่าหลบแม่นยำ 20 นะใช้ skill 20 หลบ 30 นะแล้วก็แม่นยำทักษะ 20 ต้าน skill ไม่มีนะ cooldown ปกตินะ 6.5 ultra 4.5 นะค่าแร่ธาตุก็ใช้ถือว่าไปค่อนข้างที่จะเกือบมากนะผมให้ปานกลางแล้วกันนะ 1,430 โอเคมาดู skill ดีกว่า skill มิริมนะน้ำผึ้งแสนอร่อยนะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะอย่างละ 250 นะเป็นเวลา 10 วิแล้วก็เพิ่มค่า critical นะความเสียหาย critical 250 อันนี้ก็ buff ให้ตัวการบินได้นะโอเค skill ระเบิดดาวมังกรนะอันนี้เป็นทะลุอมตะแล้วก็ damage 3,800 นะแล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู 60% นะโอเคอันนี้กว้างก็ 666 นะก็ตอง 6 ไปเลยนะจ๊ะก็ cooldown ปกตินะ ultra 9 hyper 10ทุยไม่ใช่ ultra 12 hyper 9นะโอเคความสามารถเป็นตายเกิดนะสลับความสามารถ hyper โอเคอันนี้เป็น buff กลุ่มของเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามนะอันนี้ก็เป็นเพิ่มพลังโจมตีโอเคไม่มีอะไรมากเกียร์ผมก็ใส่ตามนี้นะครับโอเคแล้วไปดูกันที่ stage หลักดีกว่านะ stage หลักจะเห็น skill ได้ง่ายกว่านะโอเคไป stage หลักกันดีกว่าโอเคครับมาดูที่มิริมนะโอเคมิริมก็ใช้แร่525นะโอเคปล่อยมานะ <coughs> buff skill 1ไป โอเค อันนี้จะเป็นการ buff 2จังหวะนะ โอเค แล้วก็ยิงเปี้ยงก็ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ถ้าเป็นพวกแพ้ทางธาตุนะก็น่าจะ โอ้โห ความสามารถตายเกิด โอเค ประมาณนี้นะสำหรับมิริมนะ โอเค น่าจะไปตี PVP ให้ดูกันสักเล็กน้อยนะ ว่ามิริมมันจัดการพวกธาตุไม้ดี อย่างนึงเลยผมรู้สึกว่าผมเกลียดอาดัมนะ เกลียดอาดัม ก็เลยปั้นมาสนอง need ตัวเอง <laughs> ไม่มีอะไรมากนะ โอเคหมั่นไส้อาดัมก็จัดหนักจัดเต็มให้อาดัมสักนิดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวไปดูอาดัม แล้วก็พวกอาดัมพวกดัตนะ ไอ้พวกธาตุไม้ทั้งหลายแหล่เดี๋ยวเจอนะมิริมนะ ทีเดียวหายอะ โอเค ทีมนี้ โอ้โห ไม่สู้นะ เขาธาตุน้ำ โอเค มือลั่นไปหนึ่งที โอเค พวก damage ธาตุไม้ไปไหนหมด อาดัมนะ ไอดีนี้มีอาดัมนะ เอาไง ตีแต่อาดัมแม่งไง <laughs> อาดัมมึงโหดนักใช่ไหม จัดไปดิ ไปเลย อาดัม มา โอ้โห ตายหมดนะ <laughs> อาดัมจะยืนได้ไหมเนาะ ก็ตาย ทีเดียวก็ตายนะ อาดัมนะ อันนี้ก็ยิ่งเป็นลีกล่างด้วยแหละ อาดัมก็อาจจะตายง่ายไปนิดนึงนะ โอเค ขอหนักๆหน่อยเพื่อน ขอหนักๆหน่อย ทีมนี้มีอดัมเหมือนเดิมนะ ก็ตีอดัมไป อาดัม อาดัม โอเค อดัมรู้สึกว่าลีกล่างๆมันจะเยอะเป็นพิเศษนะเนี่ยสำหรับอดัม ตายยากซะด้วยนะ โอเค ตายหมดนะ ไม่ริมไม่ได้ยิงเลย <laughs> โอเค เปี้ยง เดี๋ยวผมต้องย้ายมิริมมาทีมนี้ซะแล้ว เดี๋ยวเอาแทนเจ้าบาวตัวตลกไปเลย <coughs> ขออภัยนะ มันยังมีอาการแบบเหมือนกับเสมหะอยู่ในลำคอนะ โอ้โห ทีมนี้เบมิมารุนะ โอเค เบมิมารุ เดี๋ยวเจอนะ เดี๋ยวเจอ ไอ้พวกธาตุไม้ทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวเจอนะ เขาไม่ได้โหดอะไรเลยเพื่อน เพราะผมมีตัวชนะธาตุยังไงล่ะ ไปเลย จบนะ จบเกม ไม่อะ หมายถึงทีมผมมาจบเกม ไหวไหม ไหวไหม บอกให้รู้ไว้ โม่ไม่ไหวแล้ว โอเค ได้อยู่ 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 แหม พูดเล่น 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 โอเค พัดมาพัดกลับ โอเค ชนะแล้วนะ โอเค ถ้าพิชิตป้อมเขาได้ เราก็ชนะไปแบบ 100% แล้ว โอเค ชนะไปแบบชิวๆนะ เขาไม่ถือว่ายากอะไร รู้สึกว่าในสายตามิลิมผมมันก็เก่งนะ แต่รู้สึกว่ามันจะแบบ จะว่าเปราะบางไปมากไหมก็ระดับหนึ่งอยู่นะ โอเค ทีมนี้ มีอาดัมมีซารีหน้าไม้นะ ก็น่าจะเปรี้ยงปร้างนะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ โอเค มิลิมไปเพื่อน ทางเขาก็มีไอ้เจ้า บาวเตียวหุยนะ เตียวหุยก็เป็น damage ไม่ใช่ <laughs> ตัวชนธาตุน้ำนะ แถมเขามีโพไซดอนซะด้วย น่ารำคาญแห่งชาตินะ เดี๋ยวใช้เซสนะในการเป่าก็กระจุยแล้วมั้ง โอเค ตายหมดนะ ที่จริงทีมผมก็ไม่ได้กลัวอดัมอะไรอยู่แล้วนะ มันก็มี คิริวนะในการ กำลาบนี่นะ <laughs> ก็ยืนสู้กับคิริว คิริวก็สู้ได้สบายนะตัวชนะทางธาตุนะ ประมาณนั้น โอเค เอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับมิลิมมารีวิวก็หลังจากหายโควิดนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ